Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ค่ะ ปี สองพันสิบสอง นะคะล้อแม็กเดิมโรงงานเลยยางเป็นยางมิชลินทั้ง สี่ เส้นค่ะ รถสวยสภาพดีนะ แล้วก็มีประวัติการเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะคะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางนะคะ ตามสไตล์ Camry เลย ตัวนี้นะคะเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้า เดินหน้าถอยหลังไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ สภาพภายในของ Toyota Camry คันนี้นะ ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะ แล้วก็แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะคันนี้ ใครหารถประหยัดน้ำมันอยู่นะคะ คลิปนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยกับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ค่ะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น ซี ดี ค่ะ เป็นโฉมที่เปลี่ยนโฉมแล้วนะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าใหญ่แบบนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฮบริดนะคะ มีโลโก้สีฟ้าแบบนี้นะคะ บอกชัดเจนเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ด้านหน้าไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟตัดหมอกด้านล่าง เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มีสองจุด ค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตัวนี้ ล้อแม็กเดิมโรงงานเลย ยางเป็นยางมิชลินทั้งสี่เส้นค่ะ อ่า ส่วนด้านข้างนะคะ คันนี้นะคะ ได้สีขาวทั้งคันแบบนี้นะ กระจกด้านข้างนะ มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ กระจกด้านข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลย อ่า ส่วนฟิล์มกรองแสงนะคะ ตัวนี้ติดให้เรียบร้อยรอบคัน อ่า มาดูด้านท้ายบ้างนะคะ ด้านท้าย ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายดู นะจ๊ะคันนี้นะคะ เซ็นเซอร์หลังนะคะ มีติดตั้งมาให้พร้อมเลย อ่า จะเป็นรุ่นไฮบริดนะคะ เครื่อง สองจุดห้า นะคันนี้ อ่า เป็นเครื่องเบนซินบวกกับไฟฟ้า ค่ะ ตัวนี้นะคะ รถสวยสภาพดีนะ แล้วก็มีประวัติการเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะคะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางนะคะ ตามสไตล์แคมรี่เลย อ่า ส่วนด้านล่างนะคะ มียางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงตรงนี้อยู่ครบเลย อ่ะรถสวยสภาพดีนะคะ ใครหาแคมรี่ไฮบริดสีขาวอยู่นะ คันนี้ต้องบอกเลยว่ารถวิ่งไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะภายใน มาเริ่มจากแผงประตูกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีเซตการนั่งนะคะ เซต memory การนั่งนะคะสองจุดอ่ากระจกเป็นออโต้สี่บานค่ะ ด้านข้างปรับพับไฟฟ้าออโต้ มี parking sensor ค่ะ ตัวนี้ปุ่มสตาร์ท แล้วก็พวงมาลัยหนัง multifunction ค่ะ ด้านบนตกแต่งลายไม้แบบนี้ รถปี สองพันสิบสอง นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล มาดูทางด้านคอนโซลกันนะคะ คอนโซลนะคะ เรียบๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอย ขีดข่วนใดๆนะ นี่มาดู อ่า ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ทางด้านคอนโซลนะคะ มีตกแต่งลายไม้แบบนี้นะ ด้านในสวยมากนะคะ ด้านในสวยมาก มีคู่มือการใช้งานอะไรมาให้พร้อม ค่ะส่วนทางด้านเบาะนะคะตัวนี้นะคะเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าเดินหน้าถอยหลังไฟฟ้าแบบนี้เลยนะแล้วก็ ฝั่งคนขับก็เป็นปรับไฟฟ้าสภาพเบาะดีนะคะสภาพเบาะไม่มียวบย้อยแตกลายงา นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงกลางกันบ้างนะคะตรงนี้นะคะวิทยุเดิมติดรถมาแบบนี้เลย อ่าแอร์ดิจิตอลแบบนี้แบบแยกอิสระนะตัวนี้แล้วก็ม่านหลังไฟฟ้า ขึ้นลงใช้งานได้ปกติ นะคะที่เบาะ มีเลือกโหมดการขับขี่ได้ค่ะ Eco Mode อี วี Mode แล้วก็ตัวนี้นะคะมีที่จุดบุหรี่อะไรมาให้พร้อมที่วางแก้วมาให้พร้อมตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เสียบ ยู เอส บี สายอาร์คค่ะแล้วก็ power outlet หนึ่งจุด อ่าตรงนี้จะเป็นที่เก็บของ ด้านบนนะคะเพดงเพดานนะคะไม่มีรอยเขียนยันนะคะไม่มีรอยดำรอยขาดใดๆนะที่บังแดดนะคะมีกระจกมีไฟมาให้แบบนี้ อ่าไฟด้านบนจะเป็นดวงสีส้ม ด้านหลังจะมีม่านด้านข้างมาให้แบบนี้ ค่ะมีแอร์หลังมาให้นะคะตัวนี้ ค่ะแล้วก็ส่วนทางด้านเบาะกลางนะคะจะมีที่วางแก้วมาให้แบบนี้ด้านล่างปูพรมและรอบคันนะคะโดยรวมแล้วนะคะสภาพภายในของ Toyota Camry คันนี้นะต้องบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะคันนี้อ่ะได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านห้องเครื่องกันนะคะเปิดฝาโปรงแล้วนะฝาโปรงคันนี้เดิมๆเลยนะคะรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำนะสติกเกอร์มอกอะไรอยู่ครบตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะเป็นเป็นไฟฟ้าบวกกับเบนซินนะคะสามารถรองรับเชื้อเพลิง เก้าหนึ่ง เก้าห้า ยี่สิบ ได้นะตัวนี้ อ่ะมาดูราคากันดีกว่านะคะ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันสิบสอง ตัวนี้จะเป็นรุ่น ซี ดี นะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ใครที่สนใจคันนี้นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะโทรหาปั๊มโดยตรงได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นมาให้ด้านล่างนะคะแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างได้เลยนะใครที่สนใจนะคะอย่าลืมนะคะอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะทุกซอกทุกมุมของตัวรถนะหรือว่าจะปรึกษาการจัดไฟแนนซ์นะคะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะใครที่สนใจอย่าลืมนะคะสอบถามรายละเอียดกันโดยตรงได้เลย อ่าวันนี้นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ